สวัสดีท่านผู้ชม <coughs> ขออภัยครับ ที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันนะครับ ช่อง dang samwa ตีแสกหน้าการเมืองไทยครับ มากับอากาศหนาวครับนะหนาวมากนะครับนะอากาศวันนี้น่าจะอยู่ที่ 14 องศาครับนะวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ 2568 <coughs> ช่อง dang samwa ตีแสกหน้า ขอบคุณ FC ทั่วไทยทั่วโลกที่กรุณากดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง dang samwa ครับ ข่าวสารการเมืองนะครับ ตอนนี้ก็โฟกัสอยู่ที่นะครับคอนเทนต์อยู่ที่น้ำท่วมหาดใหญ่ครับนะบางส่วนก็ลดไปแล้วครับ น้ำลดลงนะครับ แต่ว่าความเสียหายไม่ได้ลดลงครับ มีแต่เพิ่มขึ้น งอกขึ้นนะครับ ความเสียหายบาดเจ็บล้มตายบ้านพังครับนะต้องฟื้นฟูบ้านนะครับนะบาดเจ็บล้มตายนะครับนะโดยเฉพาะ100 กว่าแล้วนะครับนะก็100 กว่าศพแล้ว ความผิดพลาดของนะครับของประชาชนหรือว่าเป็นความผิดพลาดของใครครับ ที่ทำให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตายมากขนาดนี้ครับ แต่มันเป็นความล้มเหลวครับของรัฐบาลนะครับ เส้นใหญ่ครับ รัฐบาลอนุทินครับ <coughs> ลอยตัวต่อปัญหาครับ ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ ไปลงนะครับ ลงพื้นที่ก็ไปผัดกับข้าวกินครับ ไปถ่ายรูปนะครับ ไปสร้างคอนเทนต์ครับ ไปหาเสียง ไม่ได้ไปเพื่อดูแลความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินของประชาชนนะครับ ไม่มีมาตรการใดๆรองรับนะครับนะในการอพยพนะครับ ปัญหาก็นะครับนะปัญหาก็คือนะครับนะหนีไม่ทันครับนะเพราะว่าไม่มีแจ้งเตือนไม่มีสัญญาณเตือนใดๆครับนะก็อยู่กันตามยถากรรมครับนี่คือความนะครับหดหู่ความนะครับผิดพลาดนะครับของหน่วยงานของรัฐที่ไม่นะครับไม่กระตือรือร้นไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจในการที่จะมีมาตรการต่างๆ เพื่อที่จะป้องกันปัญหาครับ เพราะว่าอุทกภัยมันต้องป้องกันปัญหานะครับ มันเตือนมาก่อนแล้วว่ามีฟ้ามีฝนมาแล้วนะครับกรมอุตุก็เตือนนะครับนะบางครั้งก็ไปโทษกรมอุตุว่าคลาดเคลื่อนครับ นะน้ำท่วมตั้งแต่วันที่ 19 ครับ นะ วันที่ 19 นะครับ วอลลุ่มตั้งวันที่ 24 ครับ นะ24 25 ชาวบ้าน นะครับผู้ว่า สั่งให้อพยพ 100% ครับ น้ำท่วมบ้านแล้วครับ น้ำท่วมหัวแล้วครับจะอพยพไปไหนได้ครับ นะ สั่งการให้ย้ายรถนะครับออกจากพื้นที่นะครับจะย้ายไปไหนล่ะครับ น้ำมันเต็มแล้ว นะนี่คือสิ่งที่นะครับ ความ อ่อนด้อยนะครับ ความสามารถ ความ นะครับ อ่อนหัดของรัฐบาลครับ นะที่บอกว่าใครมาเป็นรัฐบาลก็ได้ครับ นะ มึงเป็นได้กูก็เป็นได้อย่างนี้ มันไม่ได้ง่ายนะครับการเป็นรัฐบาลมันต้อง มีความรู้ความสามารถครับ <coughs> นะ ต้องมีนะครับ นะ ความ สามารถ ประสบการณ์นะครับ นะเหมือนกับรัฐบาลไทยรักไทยเหมือนกับรัฐบาลพันตำรวจโทดร.ทักษิณ แก้ปัญหาวิกฤตมาหลายเรื่องครับได้รับคำชมได้รับการยกย่องครับ นะ แต่คนที่เก่งก็ไปขังคุกครับ นะเอาไปขังคุกไว้ ถ้าท่านทักษิณอยู่ข้างนอกครับท่านผู้ชม นะเหตุการณ์จะไม่ เลวร้ายขนาดนี้จะไม่มีคนตายเป็นร้อยเป็นพันอย่างนี้ครับ นะ เพราะว่าคนเก่งคนดีเอาไปขังครับ เอาคนโง่ๆควายๆครับมาบริหารประเทศ นะครับอย่างอุ๊งอิ๊งอย่างนี้ครับ นะถ้าเป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งอย่าง เห็นไหมครับอย่างน้ำท่วมแถว <coughs> ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย แก้ปัญหาได้ดีนะครับก็ได้รับคำชมจากพี่น้อง ชาวเหนือนะครับ นะทันท่วงที นะไปก็ไม่มีการต้อนรับครับประกาศเลยครับ นะว่าไม่ต้องเตรียมต้อนรับนะครับให้อยู่หน้างานไปผู้ว่าครับ ต้องอยู่หน้างานเป็นนายกของแรกคนแรกนะครับที่ลงพื้นที่ นะครับ โดยไม่ต้องให้ใครมาต้อนรับนะครับผู้ว่าก็ทำงานไปครับ อยู่หน้างานไปนะครับ นะอาสาก็อยู่หน้างานไป แค่นั้นครับ นะแล้วก็เงินเดือนก็มอบนะครับสนับสนุนสมทบ การ ช่วยเหลืออุทกภัยน้ำท่วมครับ <coughs> เป็นนายก นี่คือสิ่งที่ ข้อแตกต่างครับเอาอยู่เอาทันครับ นะ หนักหนาสาหัสเหมือนกันครับแต่ก็ไม่มีประชาชนบาดเจ็บล้มตายขนาดนี้ครับ แต่นี่โอ้โหครับท่านผู้ชม การช่วยเหลือมันไม่ทันท่วงทีครับ นะมูลนิธิก็ไปก่อน2 วันเลยครับรัฐหน่วยงานของรัฐเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นะนี่คือ เราต้องเรียนรู้ต้องถอดบทเรียนครับ นะในการที่จะป้องกันในการที่ไปหาโดยเฉพาะ นะครับนะงบประมาณ ต่างๆนะครับนะโครงการต่างๆที่รัฐบาลเพื่อไทยทำไว้นะครับ นะอย่างท่านยิ่งลักษณ์ก็โครงการบริหาร จัดการน้ำครับ <coughs> นะ โครงการบริหารจัดการน้ำ350,000 ล้านครับ พวกหมามันโอ้ย ให้กูเป็นหนี้อีกแล้วครับ นะ ให้กูเป็นหนี้อีกแล้วครับนะมึงเอาเงินมึงทำสิครับ ไอ้ศรีสุวรรณจรรยาก็ไปร้องครับ นะไปร้องมูลนิธิโลกร้อนครับไอ้ศรีสุวรรณจรรยา ไปร้องพ่อมันครับไอ้9ตัวศาลรัฐธรรมนูญเขาก็ตีตกครับ เห็นหรือยังครับ นะ เห็นหรือยังตีตกครับ <coughs> ยังไม่พออีกยังทำรัฐประหารอีกครับ ไอ้พวกหมาที่มันสนับสนุนรัฐประหารนี่ครับเกิดเหตุมาอย่างนี้ พวกมึงรับผิดชอบยังไง นะไอ้จตุพรไอ้ควายไปไหนล่ะ นะ มึงไปช่วยน้ำท่วมไหม ไอ้ชาติหมา <laughs> ไอ้ม็อบหมอยหมาครับนะ ไอ้คางคกไอ้ควายไอ้แก้วสันอย่างนี้ครับ นะไอ้ตัวตึงทั้งหลายเนี่ย มึงไปช่วยไหม นะครับ พรรคส้มเน่าเป็นไงครับ นะ คนทั้งประเทศเขาไม่เลือกอนุทินมาเป็นนายกตั้งแต่แรก แต่มึงทำไมต้องมาเลือก ให้มันไปเป็นนายก นะเป็นเสาค้ำให้เป็นนายก มึงจะตอบสังคมยังไงมึงก็มีส่วนนะ ที่ทำให้ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้จังหวัดหาดใหญ่ไม่ทันมึงก็มีส่วน ในการสนับสนุนคนนะครับ นะอ่อนหัดอย่างนี้มานะครับ <coughs> มาเป็นนายกได้ยังไง มึงล้มอุ๊งอิ๊งมึงล้มทักษิณนะครับ มึงคิดว่ามึงจะนะครับได้คะแนนนิยม สูงเหรอ โอ้โหดูดกันจังสสครับ นะ ดูดกันจังแต่ตอนนี้มึงก็นะครับกูว่าพวกมึงกังวลแล้ว นะครับอนุทินมันไปต่อไม่ได้แล้วครับ ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาลาออกแล้วครับมีคนตายเป็นร้อยอย่างนี้ครับ ปัญหาง่ายๆยังแก้ไม่ได้ครับ ถ้าปัญหาหนักๆเหมือนเชอนามิเหมือนท่านทักษิณแก้ปัญหานั่นมึงจะมีน้ำยาทำไหมครับ นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชม นะไอ้พวกไอ้ธนพรอย่างนี้ไอ้ชาติหมาตัวนี้ครับเงียบไม่ออกมาเลยครับไม่ออกมาเห่าเลยศรียากูลนี่ครับโอ้ยนายกนายน้อยนายใหญ่ครับไปไม่รอดแล้วครับนะต้องลาออกครับต้องรับผิดชอบ มีการสู้รบเป็นปัญหาสองครอบครัวนี่ครับทำให้ประชาชนเดือดร้อนทหารขาขาดทหารตายประชาชนเบจาเริ่มตายแต่วันนี้ไอ้ธนพรไอ้ชาติหมามึงทำไมไม่ออกมาเห่าบ้างครับ นะทำไมไม่ออกมาเห่าบ้างไอ้ควาย หมาสิแม่มึงออกมาเห่าบ้างสิ นายกเนี่ยนะครับประชาชนเดือดร้อนเนี่ยนะครับไม่มีกึ๋นไม่มีปัญญาไม่มีความสามารถ นะมึงออกมาเห่าบ้าง นะว่าให้มันลาออกหรือว่า มึงจะเอาไว้เป็นพ่อมึงก็บอกครับนะเอาไว้เป็นพ่อมึงต่อไปก็บอก แต่มึงนี่เงียบไปเลยครับไอ้ธนพรไอ้ควาย นะโอ้โหเก่งครับเรื่องวิพากษ์วิจารณ์การเมือง เป็นเพราะนะครับสองตระกูลครับนะปัญหาของประเทศทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติครับต้องลาออกต้องรับผิดชอบนะครับ นะภูมิธรรมต้องตัดขา <laughs> ไม่มีเงินเดี๋ยวกูจะหาเงินกู้เงินมาออกให้ตัดขาจะได้ความรู้สึกของทหารครับมึงพูดทั้งหมดครับสมัยก่อน แต่ตอนนี้มึงเนี่ยหายไปไหนล่ะไอ้ธนพรไอ้ควาย นะเห็นหรือยังครับ มึงเชียร์จังนะครับมึงชอบจังนะไอ้หนูไอ้ส้มนะเป็นไงครับประเทศชาติไปได้ไหมล่ะ ประเทศชาติเป็นยังไงครับใครจะรับผิดชอบ นะโอ้โห มึงไปช่วยบ้างสิครับ นะไอ้ส้มเน่ามันก็บอกโอ้ย มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลฝ่ายค้านไม่เกี่ยว <laughs> เพื่อไทยเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเขายังไปเลยน้ำหน้าอย่างพวกมึงนะครับ มาหาแดกมาขายแดกอย่างเดียวครับ นะขายให้รัฐบาลครับ 2,000 ล้านครับมึงเนี่ยครับ ไอ้รังสิมันต์โรมว่าไงอีไหม นะ มึงรู้หน้าที่มึงไหมคำว่าช่วยเหลือชาวบ้านนะช่วยเหลือประชาชนเขาเดือดร้อน นะพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่เป็นรัฐบาลแต่เขาทำไมต้องไปตั้งวนลูมต้องไปช่วยเหลือล่ะครับ นะ เห็นหรือยังครับเขาทำไมต้องช่วยเหลือประชาชนคนใต้ได้ทั้งที่สสเสียงเดียวเขาก็มีครับ พวกมึงยังมีนะภูเก็ตยังมีนะสสพวกมึงนะ ไปช่วยหาอะไรล่ะครับ แต่เพื่อไทยทั้งใต้ครับ50 เขตครับสส50 คนเนี่ย นะไม่มีพรรคเพื่อไทยแม้แต่ตัวเดียวครับ นะหางยาวหางสั้นไม่มีเลยครับ เขาก็ยังเสียสละไปช่วยเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนปวงชน แต่มึงเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับของอนุทินมึงไม่ได้เป็นตัวแทนปวงชน นะ เห็นหรือยังขนาดประชาชนยังไม่เลือกเลยครับอนุทินมึงจะไปเลือกได้ยังไง มึงต้องรับผิดชอบงานนี้ครับมึงอย่าหวังครับ กูก็อยากจะเห็นน้ำหน้าโพนิด้าโพครับมันจะเห่ายังไงครับ มันจะไปถามไหมพี่น้องชาวใต้ครับ การเมืองมันจะพลิกก็ตรงนี้แหละครับ แม้แต่ประชาธิปัตย์ก็ไม่เห็นไปเพ่นพ่านครับไอ้ชวนไอ้จุลินไอ้บัญญัติครับ นะไม่เห็นเพ่นพ่านไอ้เทพเทือกอย่างนี้ครับไอ้เทพไทยเถียนพงษ์อย่างนี้ครับมึงก็มาเห่าอยู่ในห้องนะครับ ไอ้เทพไทยเถียนพงษ์เป็นไงล่ะครับ สอบไม่ผ่านสอบไม่ผ่านอนุทินครับนะ แล้วมึงเชียร์จังไม่ใช่เหรอครับ นะประเทศนี้มึงเชียร์จังไม่เหรออนุทินครับ นะจตุพรอย่างนี้ พวกหมาทั้งนั้นแหละครับหมาขี้เลื้อนพวกมึง หมาขี้เลื้อนทางการเมืองพวกมึงครับ นะ เชียร์คัดค้านนะครับไอ้เสแมวไปไหน เสรีนาเกไปไหนครับ ไปแจ้งจับหน่อยครับ แจ้งจับนายกที่ทำให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตายหน่อยไอ้เสแมว <laughs> นะเสรีไปแจ้งจับหน่อยเว้ย สมชายแสวงการ นะ แล้วก็ไอ้ นะครับ ไอ้ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไอ้นายนกเขา ไอ้เจตนะครับ ไปแจ้งจับนายกหน่อยสิเว้ยทำให้ประชาชนตายเป็นร้อยนะ มึงไปแจ้งจับหน่อย โอ้อาญาแล้วนั่นน่ะ นะ หรือว่านะครับ นะ หรือว่ามึงเอาไว้ทำพ่อพวกมึงครับ นะมึงเอาคนพวกนี้ไว้ทำพ่อของพวกมึง กูก็นะครับ กูก็ไม่ว่านะ แต่ถ้ามึงเอาไว้ทำพ่อครับ แต่ถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งเหนียวครับ แจ้งจับแล้วครับนะผิดพลาดบริหารงานผิดพลาดทำให้ประชาชนบาดเจ็บ ล้มตายทำให้ทรัพย์สินประชาชนบ้านรถนะครับ นะ เสียหายนะ ถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งนะ แต่ถ้าเป็นพวกนี้มึงเอาไว้ทำพ่อทำแม่มึงมึงรู้ไหมนะครับ นะ <laughs> ไอ้งอครับ ไอ้บุญรวีว่าไงไอ้ควาย ควายบุญรวี กูเห็นพวกมึงมาแก้ตัวให้อนุทินทั้งนั้นเลยครับ ไม่เห็นออกมาด่า ไม่เห็นออกมา เพื่อที่จะแจ้งความเพื่อที่จะขับไล่ เพื่อที่จะกดดันให้ลาออก มีแต่มาแก้ตัวให้อนุทินทั้งนั้นเลยครับ โอ้ยมันเป็นไปธรรมชาติครับ นะมันแก้ไขไม่ได้นะครับ มันจะไม่แก้ไม่ได้ครับ นะ สั่งอพยพสิครับ ง่ายๆ จังหวัดมันไม่ได้ท่วมทั้งหมดทั้งใต้ดิ นะ เอาไปสะเดาก็ได้ครับ เอาไปไว้สะเดาก็ได้ ย้ายอพยพหนีนะครับ นะเห็นหรือยังครับ แต่พวกมึงมันไม่มีกึ๋นไง ไม่มีความรู้นะครับ นะ ไม่มีความรู้อย่างนะครับพรรคเพื่อไทยไปช่วยมันไอ้แหวงมันก็มาขวางนะ บอกแหวงมันบอกอย่างโอ้ยระวังนะใกล้เลือกตั้งแล้ว เป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าไหมไอ้หมาซีแม่มึงครับ นะ <laughs> มึงไม่ช่วยยังไม่พอ มึงยังมาขวางอีก เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม ก็นี่แหละครับ คนใต้บางกลุ่มบางพวกก็นะครับ โอ้ เขาอุตส่าห์ไปช่วยครับ ไปยิงเขาครับท่านผู้ชม <coughs> สร้างภาพลักษณ์ที่เป็นแบบลบครับ แต่จริงจะเท็จไม่รู้ครับตามข่าวยิงมูลนิธิครับ เพราะว่าบักหนูมันไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรครับ นะ โดยเฉพาะมันต้องเป็นผู้บัญชาการเองครับ เป็นแม่ทัพเองรบเองครับแต่มันให้ธรรมนัส คือมันลอยตัวปัญหามันต้องไม่รับผิดชอบไงมันก็โยนไปให้ธรรมนัสไง นะเวลานะครับ ธรรมนัส นะครับ ทำดีมันก็ได้ดีด้วยครับ แต่ถ้าธรรมนัสทำเน่ามันก็ไม่เน่าด้วยไง เหมือนกับมันแก้ปัญหาชายแดนครับบ้านหนองแก้วบ้านหนอง จานครับมันก็ให้นะครับณัฐพลนาควานิช กลาโหมมันก็ลอยตัวปัญหาของมันครับนี่เหมือนกันครับ นะ ที่จริงมันต้องเป็นคนบัญชาการเองรับผิดชอบครับ สั่งหน่วยงานครับสั่งตำรวจที่ สั่งบิ๊กตายที่ไปคุ้มกันดิครับ นะมูลนิธิต่างๆที่เขาไปช่วยเหลือไปคุ้มกันเขาไม่ใช่ว่าปล่อย ให้เขาไปตามยถากรรมครับ คุณต้องไปคุ้มกันเขา ให้ตำรวจไปครับยิงก็ยิงสวนก็จับมันเลยไม่ใช่ว่าโอ้โห ใครผ่านตรงนั้นไม่ได้เลยกูกำลังจะส่งยาบ้าอยู่อย่างนี้ไม่ได้ครับ นะ เป็นเดือนสนธยาเลยครับ รถเบียร์ช้างครับคอนเทนเนอร์ นะครับนะรถเบียร์ช้างนี่โดนมัน นะครับ นะ โดนมันงัดไปกินหมดครับเบียร์ช้าง <laughs> สะดวกซื้ออย่างนี้ครับ โอ้โหมันยิ่งกว่านะครับจลาจลนะครับประเทศเรานะครับ นะเห็นยังครับ มันเป็นบ่งบอกนะครับว่านะครับ ว่าคนบางกลุ่มบางพวกครับ นะ คนบางกลุ่มบางพวกเนี่ย ไม่ให้เกียรติตัวเองครับ เป็นการทำลายครับ โอ้ยคนอีสานไม่ต้องไปช่วยนะครับมึงพูดได้ยังไงครับคำนะ มึงไม่ได้เดือดร้อนครอบครัวเดียวครับเดือดร้อนตั้ง 80,000 ครอบครัวครับมึงพูดอย่างนี้ได้ไงพวกเหี้ยพวกควาย นะมึงพูดอย่างนี้ได้ไงคนอีสานไม่ช่วยก็เป็นมึงคนครับ เขาไม่ได้ไปช่วยมึงเนี่ยครับ นะเขาไปช่วยนะครับ นะ คนที่เขาอยากให้ช่วยมึงไม่ช่วยมึงก็เฉยๆครับ นะมึงอย่ายิงเขาสิ <laughs> นะที่เขาไม่ช่วยมึงไปยิงเขาทำไมล่ะถ้างั้นนะก็แสดงว่าเขาไม่ช่วยมึงครับบางคนก็บอกโอ้ยอย่ามาช่วยมามากปลากระป๋องเอาเงินมาอย่างนี้มึงพูดได้ยังไงครับ ของเขาบริจาคครับ นะของเขาให้เขาจะให้อะไรก็เรื่องของเขา เป็นการโชว์โง่ครับโอ้โหนะครับคนบางกลุ่มบางพวก มันบ่งบอกนะครับว่าคุณภาพของสสในสภาของคนใต้ครับมันบ่งบอกเลยนะครับ ว่าคนพวกนี้นะครับ ทำไมเขาถึงเกลียดทักษิณ ทำไมถึงเขาไม่เลือกอุ๊งอิ๊งครับ ปราบยาบ้า <laughs> ปราบกระท่อมกัญชาครับ นะเขาไม่เลือก ปราบ โต๊ะพนันบอลครับ คนพวกนี้เขาไม่เลือกครับ นะดูสภาพเขาดิครับเขาโชว์ ความนะครับ ความโง่ของเขาออกมาครับ ไม่ใช่ฉลาดนะครับ ไปยิงมูลนิธิอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของห่วย ความห่วยของรัฐบาลครับ คุณต้องเอาเจ้าหน้าที่เอาตำรวจครับ ประกบเลยครับ มูลนิธิแต่ละ นะครับ เรือแต่ละลำคุณต้องประกบเขาเลย นะครับ นะมูลนิธิเขาจะมีอะไรเขาไม่มีปืนเขาไม่มีอาวุธนี่ครับเขาไม่มีอำนาจ แต่อนุทินผิดพลาดครับ นะปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง คุณต้องสั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดการไปเลยครับ เรือแต่ละลำต้องมีตำรวจต้องมีอาวุธ นะครับ ไปจัดการกับพวกมันครับ เอาสำหรับวันนี้นะครับนะ ผมก็ขอลาไปพร้อมกับลมหนาวนะครับ อากาศหนาว ขอบคุณแค่นี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ